น่าจะโค้งมาทางนี้ ทางซ้ายมือครับ ออกไปครับ พ้อแล้วครับ หลักเขตชายแดนไทยลาว บางคนอาจจะบ่เคยเห็นครับ หลักเขตชายแดนไทยลาว น้อยนะครับจะพ้อครับ ฮอดแล้วครับ หลักเขตชายแดนไทยลาว ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งประเทศลาวครับ 16-01/1 น่าจะสร้างขึ้นปี 2007 ครับ ฝั่งนี้ประเทศลาว ข้ามมาฝั่งนี้ก็จะเป็นประเทศไทยครับ
ครับ เป็นหลักเขตหลักแดนระหว่างไทยลาวสองแผ่นดินครับ
แต่ว่าฝั่งนี้เป็น พ.ศ. 2550 ครับ
ครับ
ความหมายว่าจั่งใด ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้ครับ
ฝั่ง สปป. ลาว
ข้อมูลผิดถูกจั่งใดก็ขอโทษขออภัยครับ เพราะว่า
ฝั่งพุ้นก็น่าจะ
เห็น 2550 ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ด
ไทยครับ
ปี 2550 บ่ครับ ฝั่งนี้ประเทศไทย ฝั่งทางพุ้นก็เป็นฝั่ง สปป. ลาวครับ หลักเขตที่ 16-09 ทางช่องตาอูครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกหลักเขตหนึ่งครับ อยู่ทางพุ้นละ ภูหินด่างครับ